เรื่องย่อซีรีส์เกาหลี Tale of the Nine Tailed 1938 เทพบุตรจิ้งจอกเก้าหาง on air 12 ตอนจบ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 21:30 น.รับชมซับไทยถูกลิขสิทธิ์ได้ทางพรามวิดีโอ ด้วยการเสียสละของอีลังทำให้อียอนได้รับพลังจิ้งจอกเก้าหาง และกลับมามีชีวิตอีกครั้งในฐานะมนุษย์ มีชีวิตที่มีความสุขกับนำจีอา แต่แล้ว 4 เดือนหลังจากที่อีลังตายไป เมื่อเขาได้ไปหายายบรรณลักษ์กับตาฮยอนอีอุงที่ทันอีพา หรือสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหลังความตาย เขาจึงได้รู้ว่าจิ้งจอกเก้าหางน้องชายผู้บาปหนาของเขาจะไม่สามารถกลับมาเกิดใหม่ได้อีก อียอนจึงได้ตัดสินใจทำสัญญาที่แสนไม่ยุติธรรมกับยาย เพื่อให้อีลังกลับชาติมาเกิดใหม่ได้ จากข้อตกลงนี้ อียอนจึงได้กลับไปเป็นจิ้งจอกเก้าหางอีกครั้ง และย้อนเวลากลับไปยังปี 1938 ในยุคโชซอนตกอยู่ภายใต้อาณานิคมของจักรวรรดิญี่ปุ่น เพื่อนำเอาหินพิทักษ์ที่ถูกแขกไม่ได้รับเชิญขโมยไปกลับมายังปัจจุบัน อียอนย้อนเวลากลับไปโผล่ที่เมืองขยองซองในปี 1938 โดยมีชินจูตามไปด้วย เขาจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จ และต้องกลับมาให้ทันเวลาเที่ยงคืนก่อนประตูกาลเวลาปิดลง หาไม่เขาจะต้องติดอยู่ในยุคดังกล่าวตลอดกาล ในขณะที่อียอนกำลังปฏิบัติภารกิจ เขาก็ได้พบกับอีลังในยุคนั้นที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่คือศัตรูกัน ที่สำคัญน้องชายบาปหนาของเขาได้กลายเป็นหัวหน้าแก๊งโจรฉกชิงวิ่งราวทั่วเมือง โดยมีสมุนคือปีศาจหมาป่า อีลังเข้ามาประชิดตัวพี่ชายของเขาพร้อมร้องตะโกนว่าตายซะ เพราะต้องช่วยชีวิตอีลังจากการถูกดงบังชัก ปีศาจเต่ามาเฟืองหลอกสูบเอาชีวิต อียอนจึงไม่สามารถกลับมายังปัจจุบันได้ทัน หลังจากที่เขาช่วยชีวิตอีลังไว้ได้สำเร็จ เขาจึงไปที่ทันอีพานในปี 1938 ยายบรรณลักษ์สั่งให้อียอนทำงานได้จนกว่าประตูกาลเวลาจะเปิดอีกครั้ง ด้วยคำสั่งของทันอีพาทำให้ทั้งสองพี่น้องต้องไปขึ้นขบวนรถไฟเพื่อไปตามหาปี่ในตำนาน ในขบวนรถไฟนั้นยังมีละยูฮงจู สาวที่คลั่งรักอียอนมาโดยตลอดกำลังเตรียมการต้อนรับ อียอนยืนยันคำเดิมว่าเขารักมั่นและรักเดียวคือนำจีอา ในที่สุดอียอนก็ได้รู้จักฮงจูว่าชายลึกลับหน้ากากแดงขาวที่ขโมยหินพิทักษ์มาคือชอนมูยอง ซึ่งมีความตั้งใจแรงกล้าที่จะทำลายเขา และพยายามฆ่าอีลังรวมทั้งชินจูในยุคปี 1938 กับซอนอูอึนโฮหรือกียูริในยุคปัจจุบัน อียอนต้องเข้าไปพัวพันกับผู้คนในอดีต โดยเฉพาะตัวเขาเอง อียอนในปีดังกล่าว ซึ่งคลั่งรักอาอึมขนาดหนัก และติดฝิ่นงอมแงมทำให้เขาต้องพยายามหาทางปกป้องคนที่เขารัก และหาทางพาตัวเองกลับยุคปัจจุบันให้ได้ เพื่อไปหายอดดวงใจนำจีอา สุดท้ายเขากับอีลังและยูฮงจู ชอนมูยอง รวมทั้งชินจูกับซอนอูอึนโฮ ต้องแท็กทีมช่วยกันปกป้องโชซอนจากการลุกลานของปีศาจร้ายจากญี่ปุ่น คาโตะเรียวเฮ และอากิระไซโตะ สมุนจอมโหด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามชม